ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรม กลับมาแก่เราทั้งหลาย ดังนี้ว่า ต่อไป ข้อธรรมที่ 148 ผู้ที่มีสติและปัญญา ย่อมไม่ยึดติดสิ่งใดว่าเป็นของตน แม้แต่คู่ครอง คือสามีและภรรยาตน ย่อมเสียสละได้ ให้กับผู้อื่น คนผู้นั้นเขาย่อมไม่เป็นทุกข์ ไม่มีอะไรทำร้ายเขาได้ เพราะเขา ได้พ้นจากบ่วง ที่รัดเขาไว้แล้ว ผู้ที่ไม่มีสติปัญญา ย่อมเป็นทุกข์ เพราะเขายังยึดติดว่า คู่ครอง คือสามีและภรรยานั้นเป็นของตน คนผู้นั้นเขาย่อมต้องตกอยู่ในความทุกข์ เพราะถูกบ่วง อันเขานั้นคิดเองรัดไว้แน่น เพราะแท้ที่จริงแล้ว ไม่มีใครเป็นของใคร แม้แต่เราก็ไม่ใช่ของเรา ลูกทั้งหลายเอ๋ย การยึดติด ใครคนใดคนหนึ่ง ว่าเป็นเราเป็นของเรา ความยึดติดนั้น สร้างเหตุของทุกข์ไว้กับเรามากมาย หากว่าเรา มีแต่สักว่ามี มีเพียงแค่ ทดสอบ ความดีของเราเท่านั้น เราไม่ได้ยึดติด ลุ่มหลง เราก็จะไม่เป็นทุกข์ อย่างสมมติว่า ถ้าเรามีภรรยา หรือสามี ถ้าเรา ยึดติดเขามาก ไปไหนทำอะไร ที่ไหนกับใคร กลับแล้วหรือยัง เรา ก็จะกลายเป็นคนไม่ดี เป็นคนจู้จี้ขี้บ่น เป็นคนน่ารำคาญ ทำลายความสุขของครอบครัว นี่คือความทุกข์ที่หนึ่ง ที่ เขาก็รู้สึกทุกข์ เราก็รู้สึกทุกข์ แล้วทีนี้ ถ้าเกิดเขารำคาญเรามากๆ เขาก็ไปตามอย่างที่เรากลัวว่าจะไป พอเขาไป เราก็ทุกข์หนักเข้าไปอีก และอย่าลืมว่าการเกิดการพบ การเจอ ก็ต้องมีการจาก ไม่ว่า จะจากเป็นหรือจากตาย ถ้าเกิดเรายึดถือยึดมั่นยึดติด เขาไว้มากว่าเป็นเราเป็นของเรา ทุกลมหายใจเข้าออก ต้องเป็นไปตามที่เราคิด ตามที่เราคาดหวังเอาไว้ ทีนี้ พอไม่เป็นอย่างนั้น เราก็จะเสียใจเป็นทุกข์ บางคน เสียใจตลอดชีวิต เพราะได้สามีเจ้าชู้ บางคน เสียใจตลอดชีวิต เพราะได้ภรรยาขี้บ่นจู้จี้ การยึดติด กันและกัน จึงเป็นเหตุ ที่นำมา ด้วยความทุกข์ทั้งนั้น ผู้ใด ที่ยังยึดติดลุ่มหลงเช่นนี้อยู่ จึงพัวพัน มัวเมาจมอยู่แต่กับความทุกข์ ทุกข์ ตั้งแต่ แรกๆที่เจอกัน ทุกข์ตั้งแต่เริ่มเกิดความรักต่อกัน จนมี ลูกมี ครอบครัว แล้วก็ยังทุกข์ ทุกข์จนแก่แล้วก็ทุกข์จนตาย สุดท้ายก็ต้องจากกันอยู่ดี ลูกทั้งหลายเอ่ย การยึดติด ยึดมั่นถือมั่น จึงเป็นเหตุของทุกข์เช่นนี้แหละ ผู้ที่มี สติและปัญญา ที่เขานั้น คอยเตือนตนอยู่เสมอว่า ไม่มีใครเป็นของใคร แต่เรา ก็อยู่ด้วยกัน เพื่อทดสอบความดีของกันและกัน ฉัน มีหน้าที่เป็นสามี ฉันจะทำหน้าที่ของฉัน ให้เป็นสามีที่ดี เขา จะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ ฉันจะประคองหน้าที่ของฉันให้ดี ภรรยา ก็คิดเช่นนั้นอีก แท้ที่จริงไม่มีใครเป็นของใคร ใครจะทำอะไรไม่มีใครห้ามได้ถ้าอยากจะทำแล้ว จะดีหรือชั่วขึ้นอยู่กับจิตใต้สำนึกของแต่ละคน เราทำหน้าที่ภรรยาที่ดีของเรา ภรรยาที่น่ารัก ก็พอ ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับเขามาก ไม่ต้องไปจู้จี้ขี้บ่น อยู่ในศีลในธรรม รักษาตนเองให้เป็นคนดีก็พอ ถึงว่าเราจะลั้นเขาไว้ จะดึงเขาไว้ จะตามเขา จะบ่นเขา ก็ไม่ช่วยอะไร เราอยู่ในหน้าที่ของเราดีกว่า ที่นี้ ต่างก็ทำหน้าที่ของตนให้ดี และสิ่งที่ได้ก็คือ ไม่มีอะไร มาทำลายความสุข ในครอบครัว ไม่มี อะไร มาทำให้เกิดการแตกแยก ในครอบครัว ถึงแม้ว่าวันหนึ่ง จะต้องพลัดพรากจากกันไป ทุกคนก็เตรียมใจเอาไว้แล้ว จึงไม่เจ็บปวดมาก ไม่ทรมานมาก ต่าง ก็ได้ทำหน้าที่ของตน อยู่ในศีลในธรรม นี่ คือผู้ที่มีสติและปัญญา รู้จักปล่อยวาง ไม่ยึดติดลุ่มหลง ผูกพัน ดึงบ่วงของแต่ละบุคคล มาลัดกันเอาไว้ ลูกทั้งหลายเอ่ย ถ้าเป็นของของเรา ถึงแม้เรา จะไม่ ทำอะไรเลย ก็เป็นของเราอยู่ดี ถึงแม้ว่าเราจะดึง จะเอาเชือกมามัดไว้ ถ้าไม่ใช่ของเราแล้ว ก็คือไม่ใช่ของเราแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ มีแค่เกิดมา มีแค่ประคองสภาวธรรมไป ให้ถึงจุดหนึ่งก็จะดับไป ตามกาลเวลา เมื่อก่อน ตอนที่เรายังเล็กๆเราก็มาอยู่กับพ่อแม่ โตมาก็มาอยู่เป็นครอบครัว กับสามี กับภรรยา อยู่กับพ่อตาแม่ยายบ้าง อยู่กับแม่สามีบ้าง พ่อสามีบ้าง แล้วก็มีลูกตัวเล็กๆขึ้นมาอีก เป็นครอบครัว แล้วก็ต้องโต ตามวัยของเขา ส่วนเรา ก็ต้องแก่ขึ้นทุกวันทุกวัน ท้ายที่สุด ก็ต้องตายไปอยู่ดี ไม่มีใครเป็นของใคร ไม่มีใครมัดใครไว้ได้ ไม่มีใครบังคับใครได้ แม้แต่ตัวของเราเอง เราจะบังคับให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ตามใจเรา เราก็ยังบังคับไม่ได้ บางที เราไปมองแต่ผู้อื่น เพราะความยึดติดของเรา มองว่าเขาต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามใจเรา แต่ถ้าเกิดว่าเรา กลับมามองความเป็นจริง ตัวของเรา ลองฝึก ปล่อยวาง ไม่ต้องยึดติดเขา ความสุขความทุกข์ มันจะเกิดขึ้นหรือไม่ ให้อยู่กับเรา ถ้าเราปล่อยวางเป็น เราก็เป็นสุข ถ้าเราปล่อยวางไม่เป็น เราก็เป็นทุกข์ ขึ้นอยู่กับเรา ไม่ต้องไปบังคับคนอื่น ลองหันกลับมาบังคับตนเอง ให้รู้จักปล่อยวาง บางคน ก็พอจะฝึกทำได้บ้าง ฝึกไปเรื่อยๆ บางคน ก็ยังทำไม่ได้เลย ฉะนั้นผู้ที่มีสติและปัญญา เขาจะฝึกฝนตน ให้ระลึกรู้ถึงการจากอยู่เสมอ บุคคล เมื่อนึกถึงการจากอยู่เสมอ เขาจะทำแต่ความดี และสุดท้าย เมื่อเวลาหมดไป เขาก็จะมีแต่ความดีที่เขาเคยทำเอาไว้ ให้กับครอบครัว ให้กับคนที่รัก แต่บุคคล ผู้โง่เขลา ไม่มีสติปัญญา ยึดมั่นถือมั่นเกินความพอดี ทีนี้ทำแต่สิ่งที่ ไม่เกิดประโยชน์ ทำแต่สิ่งที่ คิดว่ารักเขา แต่ แท้ที่จริงแล้ว ตลอดชีวิต ให้แต่ความจู้จี้ขี้บ่น กับเขาก็มี ให้แต่ความทุกข์กับครอบครัวก็มี ทีนี้เรากลับ ให้แต่สิ่งไม่ดีกับครอบครัว ให้กับคนที่รัก เมื่อเวลา จบไป ลูกทั้งหลายเอ่ย การไม่ยึดติด ไม่ใช่การทอดทิ้ง แต่เป็นการ อยู่ ทำหน้าที่ไป แต่ไม่ยึดติดจนเป็นทุกข์ อย่าพึงเข้าใจเลยว่าการไม่ยึดติดนั้น คือการ ทิ้งครอบครัว จะไปทำอะไร ตามใจฉันก็ได้ จะไป มีภรรยาอีกกี่คนก็ได้ จะทำแบบไหนก็ได้ อันนั้น เรา ก็เป็นผู้โง่เขลาอีก เพราะว่าเรา ไม่รักษาความดีของเราไว้ เราทำหน้าที่ของสามี ที่ดีไม่ได้ ทำหน้าที่ ของพ่อที่ดีไม่ได้ ยังลุ่มหลงมัวเมา อยู่กับกามทั้งหลาย ทีนี้ จงฝึกฝนตน ให้อยู่ในหน้าที่ของตน จิตของลูก จะไม่เป็นผู้ลุ่มหลง จะไม่เจอ กับความทุกข์ จิต จะเป็นผู้ที่พ้นทุกข์ได้ อย่างแท้จริง ลูกทั้งหลายเอ๋ย บ่วง ที่รัด แต่ละคนเอาไว้ คือบ่วง แห่งความรัก สายใยแห่งครอบครัว ที่มัดแน่น ยิ่งกว่าสิ่งใด แต่หากว่าเรา รู้จักฝึกฝนปล่อยวาง ทำหน้าที่ของตน ให้ดี จะเกิดความสุขที่แท้จริง จะให้ความสุขที่แท้จริง แก่ครอบครัวได้ และไม่เป็นทุกข์ ลูกทั้งหลาย จงฝึกปล่อยวางเถิด เพราะการปล่อยวาง แล้วทำแต่สิ่งที่ดีนั้น คือ สิ่งที่ดีที่สุด ไม่ทำให้ใครเป็นทุกข์ แม้แต่เราก็ไม่ทุกข์ เมื่อเวลา จบไป เรา ก็ได้ทำดีที่สุดไว้แล้ว ลูกทั้งหลาย จงประพฤติปฏิบัติ กระทำตน ให้เข้าใจ เห็นแจ้งเห็นชัด ในความเป็นจริงเถิดว่า แท้ที่จริงแล้ว ไม่มีใครเป็นของใคร แม้แต่เรา ก็ไม่ใช่ของเราเอง ต่อไป ข้อธรรมที่149ผู้ที่มีสติ และปัญญา มีศรัทธาเชื่อมั่นว่าการทำบุญ ทำความดีนั้น เป็นสิ่งที่ทำให้เขาพ้นทุกข์ เขานั้นย่อมทำได้ทุกอย่าง เพื่อขอให้ได้ทำบุญ ทำความดีนั้น ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงทำตนให้มีสติ มีปัญญา มีศรัทธาเชื่อมั่น ในการทำบุญ ทำความดีเถิด เพื่อลูกนั้น จะได้มีแรงกาย แรงใจ ในการทำความดี ทำบุญ ในที่สุด ลูกนั้น ก็จะได้เป็น ผู้ที่ไม่กลับมาเกิด ไม่เป็นทุกข์อีก ลูกทั้งหลาย การทำสิ่งใดก็ตาม เราต้องมี พลังของความศรัทธา เชื่อมั่น ว่าสิ่งที่เราทำนั้น จะนำเราไปสู่ทางที่ดี การที่เราทำบุญ หากว่าเราเชื่อว่า บุญนั้นมีอยู่จริง ทำแล้วได้จริง แม้จะต้องเจออุปสรรคมากขนาดไหน แม้จะต้องเจอกับอะไรก็ตาม เราก็จะยัง มุ่งมั่น ที่จะทำต่อไป หากว่าเรามีพลังแห่งความศรัทธา ศรัทธาว่า ทำไปแล้วต้องเกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี เราก็จะทำถึงแม้ว่าจะต้องถูกขัดขวางมากเท่าไหร่ ลูกทั้งหลาย ความดี ย่อมนำทางเราไปสู่ ทางที่ดี จงปลุกฝังตนเอง ฝึกฝนตนเอง ให้เป็นผู้ที่ มี ความเชื่อมั่นในความดี ความเชื่อมั่น ในบุญกุศล และจะได้มี พลังกายพลังใจ ที่จะทำ เมื่อมีพลังที่จะทำ ในที่สุด ความดี เหล่านั้น ย่อมคำหนุน นำพาเรา ไปสู่ทางที่ดี บุคคล ที่ไม่มีความเชื่อในบุญ แม้ทำไป ก็ไม่เกิดบุญ เพราะตน มีแต่ความ ลุ่มหลงสงสัย มัวแต่คิด ว่าเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้หรือเปล่า จริงหรือเปล่าบางที ก็พูดบ้าง กล่าวคำล่วงเกิน ปามาส โดยไม่รู้ตัว บุญที่ทำไป ก็ไม่เกิดอะไร ทีนี้ จะฝึกฝนตนยังไง ให้มีพลังความศรัทธา ให้มี ความเชื่อมั่นว่า ทำบุญได้บุญทำดีได้ดี เราก็ลองพิจารณาอย่างนี้ว่า ถ้าสมมติว่า มีใครคนหนึ่ง เขามาช่วยเรา ตอนที่เราเดือดร้อน เราดีใจไหม เราก็จะดีใจ ที่มีคนมาช่วยเหลือเรา อันนั้นแหละลูก คือบุญได้ก่อเกิด ให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนว่า ผู้ที่เขามีจิตใจบุญ เมื่อเขาทำกับเราแล้ว ให้กับเราแล้ว เราเป็นสุข ดีใจ ที่มีคนช่วยเหลือ ทีนี้ เรา ก็ฝึกสร้างบุญนั้นเช่นเดียวกัน ถ้ามีคนเดือดร้อน เราก็ช่วยเขาไป เห็นเขาเป็นสุขเราก็สุขตาม อันนั้นก็คือ การทำบุญ แล้วได้บุญ บุญคือความสุข ความสุขที่ได้รับ เมื่อเราคำหนุนเขา เขาก็คำหนุนเรา เมื่อเราทำบุญไป บุญก็มาอุ้มชูเรา สังเกตได้ง่ายๆจากการ กระทำเล็กๆน้อยๆที่เราทำไป ลองให้ใครมา ทุบหัวเราทีหนึ่ง เดือดร้อนแทบตาย เป็นทุกข์แทบตาย เพราะอันนั้นคือการ ทำบาป ได้ทุกข์ ทั้งคนที่โดนกระทำและคนที่กระทำ เพราะว่าเรา จะด่าเขาจะจองเวรเขา จะตามไป ทำคืนเขา เห็นไหมล่ะลูก การทำบาป มันก็เห็นทุกข์ได้ทันตา การทำบุญก็เห็นความสุขได้ทันตา นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ ให้เราเห็นว่า ทำบุญได้บุญ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แท้ที่จริงแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ มันเกิดขึ้น อยู่กับเราเสมอ เกิดขึ้นอยู่กับเราตลอดเวลาเพียงแต่ เราไม่เคยสังเกตเราก็เลยไม่รู้ว่า ทำบุญแล้วได้บุญจริงหรือเปล่า ทำบาปแล้วได้บาปจริงหรือเปล่า ทำบุญ ก็คือความดี ทำความดีไปปุ๊บ เราก็มีความสุข บางครั้งสุขตั้งแต่ยังไม่ทำ แค่คิดก็เป็นสุขแล้ว การทำบาป ทำความชั่ว เรายังไม่ทันได้ทำเลย แค่คิด ก็เป็นทุกข์แล้ว ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงแยกแยะให้ถูก ลองสัมผัสให้เข้าถึง ฝึกฝนตนให้มีพลังแห่งความเชื่อมั่นในการทำดี ทำบุญทำกุศล สร้างสิ่งที่ดีแล้วลูกจะมีพลังศรัทธา ในการสร้างความดี เมื่อมีพลัง ในการสร้างแล้วไม่ว่าจะเจอสิ่งใดขัดขวาง ย่อม สามารถที่จะฟันฝ่าเอาชนะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นได้ ลูกทั้งหลาย การปลูกฝังตนให้เชื่อว่าการทำชั่วได้ชั่วนั้น ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรา รู้และเข้าใจ ศรัทธาว่าเป็นอย่างนั้น เมื่อเรารู้แล้วว่าทำไปจะได้สิ่งไม่ดี ถึงแม้ว่าเรา จะต้องอยู่ในสถานการณ์ ที่จะต้องทำ เราก็ไม่ทำ เพราะเรารู้แล้วว่าทำไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา จึงเป็นเหตุ ที่เราควรฝึกฝนตนเอง ให้มีสติมีปัญญา และลึกรู้ผิดชอบชั่วดี เพื่อกำลังของการทำความดี เพื่อกำลัง ของการตัดหล่อน ไม่ให้ทำความชั่ว ลูกทั้งหลาย จงกระทำ ตามธรรมคำสอนทั้งหลายเหล่านี้เถิด ชีวิตของลูกนั้น จะไม่พบกับความทุกข์เลย ชีวิตของลูกนั้น จะได้รับแต่ ความดี จงศรัทธาเชื่อมั่น ในความดีเถิด เพราะความดี ไม่เคยทำร้ายใคร ทำให้ใครต้องเดือดร้อนในภายหลัง จงอย่าทำความชั่วเลยลูกเอ๋ย เพราะความชั่วนั้น เป็นสิ่ง ที่ทำลายคนในภายหลัง ทั้งผู้อื่น และตนเอง สาธุ